สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อมินตาผลพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อหมิวค่ะ เราเป็นนักศึกษาของวิทยาลัย Southeast Bangkok นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำอีบุ๊กน่าอ่านค่ะ ชื่อเรื่องว่า เก้าสิบเก้า วิธีเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง ย้ำว่าเพื่อตัวเองนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดทั้งหมด เก้าสิบเก้า ข้อนะคะ เพราะว่ามันก็จะยาวไปเนาะ การที่เราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเนี่ย ก็คือเพื่อให้เรารู้คุณค่าในตัวเองมากขึ้น รู้ข้อดีของตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง รักตัวเองนะคะ ไม่ได้ต้องการให้ใครมาสนใจหรืออะไรเรามากมาย เริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ก็คือชอบตัวเองภูมิใจในตัวเอง คุณสมบัติข้อแรกที่สำคัญที่สุดของคนที่มีเสน่ห์คือ จะต้องเป็นคนที่ชอบตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเอง และมองตัวเองในแง่บวก จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น แสดงเสน่ห์ที่เปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ตัวอย่างเราในเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่ภูมิใจในตัวเองเลย ไม่ภูมิใจเลย ด้วยความที่ว่าอย่างที่หลายคนรู้กันนะคะ ความสวยในเมื่อก่อนของสังคมไทยเราเนี่ย standard เลยนะทุกคน จะต้องเป็นผู้หญิงที่ขาว ผอม ผมยาว ปากนิดจมูกหน่อย ซึ่งมันตรงข้ามกับเรามาก เราเนี่ยมีผิวสีแทนนะคะทุกคน แล้วก็มีผมยาโศกด้วย ริมฝีปากค่อนข้างที่จะใหญ่ตาก็โต แบบมันมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ไทยของสังคมไทยเลยอะเออเราก็พยายามซื้อกลูต้ามากินเปลืองเงินมากๆ แล้วก็พยายามซื้อหัวเชื้อค่ะที่ไว้ผสมกับโลชั่น ซึ่งเรารู้นะว่ามันอันตรายกับผิวเรามากแค่ไหน มันไวต่อแสงแดด แต่เราก็เลือกที่จะทำเพราะว่าเราอยากสวย ต่อไปข้อสองนะคะ เรื่องของการพูดค่ะทุกคน บางคนนะคะมีรูปร่างหน้าตาดี แต่งตัวดี การศึกษาดี ทำงานดี และเป็นคนที่ฉลาด แต่กลับพูดจาไม่ฉลาด ก็ย่อมเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์ เวลาพูดคุยกับใครก็ไม่สามารถทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเราได้ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเราจะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักพูด คิดก่อนพูดนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ เคารพและให้เกียรติคนอื่น ทุกคนในสังคมต้องการได้รับความเคารพและให้เกียรติ ไม่ว่าจากคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก ไม่ว่าจากคนที่เหนือกว่าหรือด้อยกว่า ตัวเราเองก็ยังต้องการให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราอย่างเคารพ ให้เกียรติเรา ดังนั้นก็ต้องปฏิบัติแบบนี้ต่อคนอื่นเช่นกัน จำไว้นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเราหรือคนอื่นนะคะ ก็ต่างอยากมีเกียรติกันทั้งนั้น ก่อนที่จะปฏิบัติอะไรกับใครก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ไปข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะทุกคน ไม่นินทาใครค่ะ ถ้าคุณเคยอยู่ร่วมกับคนที่ชอบนินทาคนอื่น คุณน่าจะรู้ว่าเขามีภาพลักษณ์อย่างไรในสายตาคนอื่น และแน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากคบหา หรือไว้วางใจในตัวเขา ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นในกลุ่มเพื่อนค่ะ สมมติว่าในกลุ่มเนี่ยมีทั้งหมดสามคนนะคะ มี A B แล้วก็ C นะคะ เวลา A อยู่กับ B เนี่ยก็นินทา C หรือเวลา B อยู่กับ C ก็นินทา A หรือเวลา A อยู่กับ C ก็นินทา B ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นวัฏจักรเลยค่ะทุกคน ก็ต่างคนต่างนินทากันไปมา สุดท้ายแล้วทั้งสามคนนี้ก็ต้องแตกคอกันนะคะ และนี่ก็เป็นสี่ข้อนะคะ ที่เรายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากอ่านให้ครบทั้ง เก้าสิบเก้า ข้อเลยแบบอยากจะเปลี่ยนตัวเองแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่เราทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ก็ไปอ่านกันได้นะคะทุกคน